สวัสดีครับ ขณะนี้วันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 แล้วนะครับ เวลาตี 3:18 นาที อีก 2 ชั่วโมงเศษๆก็จะสว่าง เงินเข้าตั้งแต่ตี 3นะครับ เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กดเงินสดได้ 200 ได้ 1 กลุ่มครับ สำหรับกลุ่มที่จะได้เงินก็คือ ผู้พิการที่รับเบี้ยยังชีพเป็นประจำทุกเดือนนั่นแหละครับ รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 800 เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย กลุ่มนี้ก็ นำแต่บัตรนี้เป็นต้นไปนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกดเอาเงินสดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยได้แล้วนะครับ 200 บาท วงเงินนี้เป็นวงเงินกดเงินสดได้เก็บสะสมในบัตรก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ ไปกดเอา ก่อนเขา ยกเลิกบัตรนะครับ เพราะว่า ประมาณประกาศใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับการลงทะเบียนรอบใหม่นี้นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะยุติการใช้ลง เพราะนั้นแม้ว่าวงเงินนี้จะเป็นวงเงินที่ สะสมในบัตรได้ก็ตาม ก็ต้องกดเอาเงินออกมาก่อน บัตรจะ เปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปกดในเดือนพฤศจิกายนก็ไม่มีปัญหา ไปกดในเดือนธันวาคมก็ไม่มีปัญหา สะสมไว้ได้ไปกดในเดือนธันวาคมพร้อมกันกับเดือนหน้าก็ได้ หรือไปกดเดือนมกราคมก็ยังจะได้อยู่ แต่หลังจากนั้นไม่แน่ เขาอาจจะประกาศไปใช้สิทธิ์ทางบัตร ประชาชนสมาร์ทการ์ดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อย่างช้าต้องไปกด ประมาณ เอาธันวาคมไปกดออกเลยก็ดี เงินเข้าข้างหน้า 22 ธันวาคมหนึ่งก็ไปกดเอาหมดเลยนะ สำหรับใครมีความจำเป็นต้องรีบใช้ด่วนก็ไปกดเอาได้ 22 พฤศจิกายน ครับ สวัสดีครับ